ก็ลงไปถนนก็ได้นะ Soll ich sie runtertragen? Kannst du fahren?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดนี้ หากไม่รู้จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมที่ไหน บอกได้เลยค่ะว่า Cuppa Cafe สัตหีบตอบโจทย์มากๆค่ะ คาเฟ่สุดชิลของวัยรุ่นฟันน้ำนม และทุกๆคนในครอบครัว แถมยังมีมินิซูให้เข้าชมฟรีด้วยค่ะ ตอนนี้มาชมบรรยากาศภายในร้านกันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในมินิซูกันค่ะ
เจอป่ะ ว้ามันรอแล้วมันจะกินนะ มีนะ
ความโชคดีของวันนี้
น่ะมันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คือซีซูมาเจอเพื่อนที่ร้านโดยบังเอิญ
เตาเตาเตากิน
เป็นเพื่อนตอนที่เรียนเนอร์เซอรี่ด้วยกันนะคะ ทำให้ทริปนี้ของซีซูสนุกสนานมีสีสันขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ฮะ จิ้งเหลน
เรามาตามเด็กๆไปดูกันนะคะว่ามินิซูแห่งนี้นอกจากจะมีเจ้าเป็ดแล้วจะมีสัตว์อื่นๆอะไรอีกบ้าง
อ๋อ เป็ดเหนียว
ให้หลายอันดีกว่า
ไอ้
ดูนี่เต่า
แกะด้วย ตัวนี้เยอะ
ฮะ ระวังเต่างับนิ้วด้วย
มันตาม มันตาม มันร้องสิตัวเอ้ากระต่ายก็ออกมา
จับมันได้เลย
เอา โอ้ตัวนี้เนี่ยแกะนี้หิวอ่ะดูดิดูดิโอ้
อ้าว
ย ให้แกะน้อยสู้ๆให้แกะน้อยให้แกะน้อยแล้ว
ป๊าป๊ารีบไปเก็บเลยรีบรีบรีบ
เดี๋ยวมัน
ทำไมนมมันใหญ่จังอ่ะ
ขโมยเอา
ป๊าป๊า
ใส่ช่วยใส่มันก่อน
เจ้า
นี่แกะมันหิวสิสู้
เจ้า เกะ
อ๋อกระต่ายก็หิว
ดูดิดูมันจับได้อยู่
มันจับได้ใช่
เฮ้ยกระต่ายอยู่
ใช่อ่ะ นี่ให้กระต่ายด้วย
กระต่ายอยู่ข้างนอกด้วย
กระต่าย
มันกินอะไรมันกินแครอทเนาะ
ไปเลยไม่ชอบกินผักด้วยอ่ะ
เอ้า ไหนก็กินเหรอ
มันกินลูก
โอ้นี่ก็กินเยอะนี่ก็กินเยอะแล้วเออ
เพื่อนแย่ง
จะมาแย่ง
มันกินผักเหมือนกัน
โอ้ช่วย
ตลกมาก
มัน das macht Männchen sie so.
ดูดิดู
ขึ้น
ดูดิดู
ขโมย
ซิซู ดูดิซิซูน่ารักจังว้า
เป็ดก็กินแล้วน่ะ
เบ็ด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 
นี่
ป๊าป๊าเต่ามันหิวเปล่าอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
เต่ามันไม่อ้าวดูดิ
ดูดิดูดู
ตัวผู้ตัวใหญ่นะ
มีไก่ด้วย
เดินเข้าได้
ดูสิทุกคนไก่น่ารักมากๆเลย
แต่วันที่
เอาเต่าจะกินไหมอ๋อ เลือกแกะนะเนี่ย ดูมัน นะเป็ดอยากกินอาหารเป็ดสู้เข้ามา
ไก่
โอ้เต่าใหญ่มากเลยสู้ เข้ามา
ดูเต่า
ดูนะ
เต่าซูกาต้า
ดูดิไปหาเต่าก่อนเต่า
ซีซูให้อาหารเต่าเหรอลูกระวังเหยียบขี้มันนะเอาเข้าไปเลยลูก
เต่า
อ๋อมันเดินมาแล้วโอ้มันหิวมันหิวมันหิว
อ๋อมันจะเดินมา ถอยมาถอยมาให้มันเดินมา
ตัวใหญ่ก็หิว
อ๋อ กินไหม ว้าย
เย้
โอ้มันกินเยอะเลย
กินด้วย
กินใช่ไหม
ดูดูดู ดูนี่ดูดูดู
นี่ มันสู้เต่ากินแล้ว
เต่ากินได้ไหม เต่ามันกินดู
ซีซูเป็ดย่างเต่าละ
เอ้าเป็ดก็แย่งเหรอ
เต่ามัน
ไม่ใช่เหรอ โอ้แต่เต่าดูอ่ะหิวนะ ระวังขี้ให้มันอีกไหม ที่สู้ให้เต่าอีกไหม
ให้เต่าด้วยเต่าช้าเขามันกินไม่ทันคนอื่นนี่ไงมีตั้งหลายตัว
เต่าใหญ่ อ๋อที่นู้นก็มีตัวหนึ่งตัวใหญ่ฮะ
แพะไปอีกแล้วป๊าป๊าระวังแพะขโมยอาหารนะ
แกะ ที่สู้อย่าให้มันให้เยอะเลยที่สู้ให้เต่าแล้ว
กินเยอะแล้วอ่ะ
ให้เต่าแล้ว
เต่าเรา เต่าเรา
หิวไหม
เราก็เต่าอีกแล้ว เต่า
อ๋อ Ja, das Kaninchen will geschnurrt.
ดูดิ ดูดิ ดูเต่า
โอ้เป็ดมา
ซิซู ซิซู
มีแต่แครอทกับอาหารเป็ด
มันกินผัก ไหน
อ้าวน้ำทำไมน้ำมันไหล
เอ้า ไหน
เขาเปิดเหรอ
เขาเปิดน้ำ เขาเปิดน้ำให้มัน
แพะนะอ้าวล้มแล้ว
เอ๊ะ กินขยะด้วย โอ้ยกินขยะยาก
เหลือแค่รอบเดียว
ดูดิน่ารักอ่ะมันจับได้อยู่
เหลือชิ้นเดียว แล้วก็อาหารเป็ด เอาไหมให้เป็ด แล้วก็อาหารเป็ด
ต้องปิดน้ำมั้งนะ ปิดน้ำ เขาระบบของเขาเหรอ
เพราะว่ามันตามเวลาหรือเปล่าครับ ตุ๊กแกก็มาดูดิ
น่ารักอ่ะ
ดู
ดูดิ
ดูตุ๊กแกเห็นไหม
อู้เสียงดังเลย
ไม่ใช่โน้นโน้นดูดู เอาหัวออกมา
สนุก กระต่ายทดลอง
นี่อาหารเป็ดอาหารเป็ด
ให้อาหารไก่ให้อาหารกวาง
วางยังไม่ ให้เลย
จับกระต่ายได้
ฮะต้องเป็ด
กระต่าย เป็นกระต่าย ตลกมาก
ตั้งระบบเลย ตั้งระบบเลย
วางยังไม่ได้เลยไก่ก็ไม่ได้เลย
ไม่น่าตั้ง เอาไป ไม่ใช่อ่ะน้องมันไม่ การน้ำ
เตาเตา
อ่า
เขาเรียกแก้อยู่แล้วอะ
เชือกสีเขียวเนี่ย
หามาเพิ่ม
เอ้ามันไม่เป็นไรอ่ะ มันไม่น้ำ อย่าวิ่งไล่
ตั้งระบบหรือว่าเปิด
ถ้ามัน จับได้อ่ะ
เมื่อกี้น้ำมันไม่ไหล
อ๋อ นี่ใครจะป้อนกวาง ใครจะให้กวางอีกนะ พี่โยไปสุดเลยสิขวบเนี้ย ระวังระวังแพะนะ ดูตัวเล็กสองตัว
น่ารักมาก ดูสิทุกคนคลอดได้กี่วันแล้วเนี่ย
มันโดนในถ้วยกินอาหาร
เอาให้แม่เขากินหน่อย
ตัวนั้น
เขาจะได้ผลิตนมให้ลูก แพะใช่ไหม ทำไมเขานอนเหมือนแบบเหนื่อยเลยอะ
ว้าว
ง่วงเหรอ
baby baby ต้องเอ้าเป็น
ง่วงใช่ไหม
อ๋อตัวใหญ่ก็มาด้วย
ดูดีนอนอยู่ในอ่างอาหาร อ๋อตื่นแล้ว
เพิ่งออกมาเมื่อวาน
เหรอคะ
เพิ่งออกเมื่อวาน
<laughs> ถึงว่า คือนี่คือเขาหลับใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วเธอไปนอนอะไรในนั้น
<laughs> เขาหลับใช่ไหมคะเนี่ย น่ารักจ้ะ
น่าหลับหรือเป็นลมก็ไม่รู้น่ะยังไงเนี่ย
เออ
อิ่มหรือว่าอะไรลูก
ดูไม่เป็น
นอน
อิ่มหรือว่าอะไรเฮ้ย
หลอนเหรอ
มันตกใจหมด
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะ
หลับลึกหลับลึก <laughs> ตรงนี้เป็นกระต่ายค่ะทุกคน
ง่วง อืม
แย่งกันใหญ่เลย
เจ๊ตกใจหมดเลยนึกว่าตายอ่ะ
<laughs> ดูสิ
แม่ก็ดูเหนื่อย
มาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกวางดาว เป็นครอบครัวเลย ดูสิ เขายาวมาก เขายาวมาก จับได้นะคะทุกคน น่ารักเบบี แล้วก็ตรงนี้ กวางยังไม่ได้กินอะไรเลย
ให้แล้ว
เหรอ
ป้อนให้น่าจะจุกเลย
ให้แล้ว โอเคป๊าป๊าบอกป้อนไปแล้ว
นี่แม่ก็ดูเหนื่อยเหนื่อยเนาะของแพะ เด็กๆไปไหนละ
ตัดพามาดูที่ตรงนี้ ทุกคนดูสิ แพะ เขายาวใช่ เขาใหญ่เลย จับได้สัตว์ทุกตัวจับได้ จับได้นะคะ คัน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  คันหรือหิว คันหรือหิวเนี่ย โอเค กินหญ้าสิลูกกินหญ้าสิ อิ่มแล้วเหรอ ฮะอิ่มยัง อิ่มหรือยัง กินใหญ่เลย เหมือนตัวที่บ้านเลย ตัวที่บ้านเราไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อีกหน่อยก็โตแบบนี้แหละ อู้ กินเก่งนะเนี่ย
ได้
จะกินโทรศัพท์แหละ
ดูดิมันเอาตัวนี้วะเอาตัวนี้
อืม
มันมอง
วันนี้ซีซูมีเพื่อนเล่นด้วย
ดูดิมันดูดิ
<laughs> ครับผม
ดู นอนในเตียง
นอนเลยนกมันหลับเหรอครับ
นี่เราตื่นเต้นแล้ว
ซีซูเขาไม่ให้ไล่จับเป็ดนะ
ปีปี ปีปี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย ใครเปียก
เนี่ยเป็ดอะ
อ๋อ เป็ดเปียก ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ เราขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เช้าเช้า